คริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์เผยภาพกุมมือสามีหลังวูบหมดสติไปยังไม่ฟื้น จากกรณีที่เอสกันตพงศ์นักแสดงและพิธีกรข่าววูบหมดสติกลางงานอีเวนต์เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบหก ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งหนุ่มเอสอยู่ในความดูแลของแพทย์แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวันส่วนงานทั้งหมดที่รับไว้ทั้งหมดทั้งในและต่างประเทศก็ต้องยกเลิกไปก่อน โดยก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวของเอสกันตพงศ์ได้โพสต์ภาพตัวเองและหนุ่มเอสเคยถ่ายด้วยกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่าขอกราบพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ โปรดอภิบาลรักษาน้องเอสต่อไปให้หายในเร็ววันด้วยเดชแห่งความดีของนายกันตพงศ์บำรุงรักขอให้น้องเอสแข็งแรงขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มีแต่ปาฏิหาริย์ที่ดีแบบนี้ตลอดไป ขอให้สมปรารถนาตามความตั้งใจทุกประการรักน้องนะเอสต้องสู้นะครับ แอท เอส แคนทาปอง ขอบคุณทุกๆด้วยนะค่าที่ส่งกำลังใจส่งพลังให้น้องเขาหายไวๆส่วนทางด้านคริสติน่าวิงเคลอร์ภรรยาของหนุ่มเอสได้โพสต์ภาพกุมมือสามีพร้อมระบุว่า We are fighting this together be strong Valentina and I need you ที่รัก แปลว่าพวกเราจะสู้ไปด้วยกันเข้มแข็งไว้นะวาเลนติน่าและฉันต้องการคุณนะที่รัก ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังกันมากมาย